แต่เสด็จพระราชสมภพ ซึ่งมีการประโคมสมโภชตามโบราณราชประเพณี เมื่อยังทรงยาวพระชนสา ก็ทรงฟังบทเฮกล่อมพระบรรทมเจ้านายสมัยโบราณ และเมื่อทรงเจริญพระชนสา ไม่ตามเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในพิธีหลวงต่างๆ ก็ได้ทรงคุ้นกับ
การบรรเลงปี่พาทย์ประกอบ ซึ่งทรงพระราช
ดำริได้ในครั้ง
นั้นว่า
เป็นของจำ
เป็นต้องมีเสียงเพลงอย่างนี้ เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของงาน เมื่อทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนจิตรลดา ก็ได้ทรงรู้จักทำนองเพลงไทย จากเพลงที่ทรงรำละคร และเพลง
ร้องในชั่วโมงภาษาไทย
ซึ่งพระอาจารย์จะฝึกฝนให้หัดร้องรำทำเพลง อ่านหนังสือบทกลอนเข้าทำนอง ซึ่งเป็นวิธีสอนภาษาไทยให้เด็กสนุก ได้ทรงหัดสวดกาพระชัยสุริยา จนกระทั่งร้องเพลงไทยอย่าง
ง่าย
เช่นนางนาคแขกบรเทศเขมรปากท่อปีนตลิ่งช้างประสานงาและสร้อยเพลง แต่ได้ทรงเริ่มเรียนดนตรีไทยอย่างจริงจัง เมื่อทรงศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และได้ทรงศึกษาด้วยพระทัย
รักซึ่ง
มาจนทุกวันนี้ ซึ่งนอกจากทรงเล่นเครื่องดนตรีไทยเกือบทุกชนิดแล้ว ด้วยความที่ทรงเป็นปราชญ์ในทางวรรณศิลป์ จึงทรงมีพระปรีชาสามารถในการประพันธ์บทร้องเพลงไทย ที่นำไปร้องส่งในการบรรเลงดนตรีไทยได้อย่างไพเราะ
งดงาม
พระราชจริยาวัตรและพระปรีชาญาณด้านดนตรีไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นับ
เป็นสิ่งที่ประจักษ์แจ้งแก่ประสบนิกรชาวไทยมานานวัน
ทั้งด้วยการเสด็จพระราช
ดำเนินเป็นมิ่งขวัญทรงดนตรีไทย ร่วมกับดนตรีของสถาบันการศึกษา ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา จนถึงชั้นอุดมศึกษา ทุกครั้งที่มีผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระกรุณาให้ทรงดนตรีด้วย ทรงส่งเสริมให้โรงเรียน
สถา
บันการศึกษา เห็นความสำคัญ และสนับสนุนเป็นกำลังใจ
ให้เด็กนักเรียนได้เรียนดนตรีไทยด้วยใจรัก
โดยมุ่งเน้นที่ความพร้อม
และ
ความสมัครใจเป็นสำคัญ และยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลในการส่งเสริมประกวดดนตรีไทย เพื่อให้ผู้รักผู้เรียน ได้มีกำลังใจและฝึกฝน
แม้วิชาการดนตรีซึ่งเคย
เงียบเหงาเสื่อมโทรมไป ก็จะกลับมีชีวิตชีวา และมีคุณค่าในสังคมวัฒนธรรมไทยได้ยืนนานสืบไป พระราชดำริในการส่งเสริมความรู้ด้านดนตรีไทยต่อไปนั้น ทรงอยากให้มีพิพิธภัณฑ์ดนตรีไทย จัดแสดงให้ความรู้ความบันเทิงและความชื่นชมในดนตรีไทยได้ ในส่วนของครูผู้สอนดนตรีไทยนั้น ทรงเข้าพระทัยถึงหัวใจของวิชาการด้านนี้ว่า มีธรรมเนียมที่จะต้องเคารพไหว้ครูดนตรีไทย ทั้งครูแต่โบราณที่ได้สร้างสรรค์ประสาทวิชาไว้ให้ รวมทั้งครูผู้สอนสั่งในปัจจุบัน จึงทรงนำผู้ศึกษาดนตรีไทยประกอบพิธีไหว้ครู เพื่อรำลึกพระคุณ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ศึกษาเล่าเรียนเสมอมา แนวพระราชดำริ และพระราชกรณียกิจด้านดนตรีไทย ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นนักดนตรีด้วย